จริงๆมันซูมได้แต่แม่บ้านไม่อยู่
นี่มอไซค์มาแล้ว
ถ้าตำรวจเขาขอดูก่อน ตามที่ปล้น
อืม
สอง สาม
อ๋อ แล้วก่อนที่ อัยการอาจจะเป็นการพลิกคว่ำล้มหลังจากชนก็ได้ แต่ผมดูตามบรรยายฟ้องของอัยการนะก็สื่อเหมือนกับว่าเมื่อดูนะผมก็ดู ว่าเป็นการตัดหน้าแล้วก็ มาสอดคล้องกันที่ว่า
อันนี้ยังไม่มาตลอด
ประกันไม่จ่ายกับเพราะว่าพูดไปตกลงก็เพื่อที่จะ ให้เขารับเมตตาจากศาล นะ แล้วเราก็คิดว่าจะได้โดยตอนนี้ยังกู้ไม่หมดและก็ไม่มีใครมารับผิดชอบแม้แต่บาทเดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะพูดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ ครับ
นานเท่าไหร่ฮะ
อายุความ1 ปี
ก็1 ปีก็ให้เขาคำนวณกินร่วมไปติดตามด้วย
นะ ก็ คุณพ่อ มีอะไรสักถามไหมประเด็นเนี้ย
ครับผมไม่รู้จะครับขอบคุณมากครับ
ในด้านความไม่ ในความไม่รับความเป็นธรรมก็ดีในเรื่องค่าเสียหายนะครับ ที่
ที่ท่านในการมาวันนี้คืออยากให้ ทาง
ฉันสงสารลูกมากคือ
ทีนี้ตอนนี้นะครับ ถามรายละเอียดนิดหนึ่งว่า นอกจากฝ่ายสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิบุรีรัมย์ได้ มายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับมารับรู้ปัญหาแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง
คณะนิติศาสตร์
อาจารย์มาทำบุญโลกเลยนะ
เลยครับแล้วก็ท่านอธิบดีเหมือนกัน
นี่เข้ามาท่านให้เขากลัวว่าเราโดดเดี่ยว
ไม่จะรู้จะลืมเขาได้ไหมเนี่ยชาติเนี่ยนะ คิดถึงเขามากนะอาจารย์เห็นไหมเนี่ยอาจารย์เคยเห็นหน้าเขา
นะ ไกลเกลี่ยก็หมายความว่าถ้าทุกเรื่องแหละถ้าไกลเกลี่ยได้มันเป็นการยุติธรรมสูงสุดอะนะ ก็ความพึงพอใจ บริษัทจะถูกจะผิด เราไม่ว่ากัน เราหาจุดกึ่งกลางความพอใจทั้ง สองฝ่ายให้ได้ ถ้าตกลงกันได้ด้วยเงื่อนไขที่ ความพอใจอะนะซึ่งอยู่ที่การประชุมกัน ถ้าตกลงกันได้เราก็ กระบวนทางศาลก็จะได้ยุตินะครับ นี่ประเด็นแรกนะซึ่งถ้าให้ทางแม่หรือพ่อก็เป็นตัวแทนรับเรื่องเสร็จก็จะ ให้เจ้าของสำนวนเขาเป็นคน ทำหนังสือ เรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อมาประชุมตกลงกัน นะครับ ขั้นตอนที่สองสมมุติว่า ตกลงกันไม่ได้
ยืดเยอะไหม
โดยอ้างเขาว่าเพราะเงื่อนไข เพราะ โน่นนี่นั่นคนขับ เมา หรือว่าประมาทร่วมอะไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องไปสู่กระบวนการยุติธรรม ตรงนี้เราก็มีสิทธิ์แนะนำว่า ให้ไปหา ยุติธรรมจังหวัดขอความช่วยเหลือ ในค่าทนายความ ค่า ธรรมเนียมศาล เราก็ต้องฟ้องละเมิด ในทางแพ่ง เพราะคดีแพ่งเกี่ยวเรื่องคดียา ซึ่งในทางละเมิด น่าจะไม่เถียงกันก็จะเถียงก็น่าจะเป็นเรื่องประมาทร่วมหรือไม่ทำนองนั้น
เห็นไหม
ดีใจมากค่ะ
ครับ
ทั้งที่ตัวเอง
ดีใจมากที่สุดเลยค่ะไม่มีคนไหนที่ยื่นมือมาอย่างนี้เลยค่ะ
ยังไม่เคยมีใครมาเยี่ยม
ไม่เคยมี
ที่ผ่านมา
มาเยียนเลยครับ
เลย
ยังไม่เคย
ตั้งแต่
คนที่ชนก็ไม่
ทำบุญ
ไม่มีเลยครับ
เห็นมีน้ำใจมาอย่างนี้บ้างเลย
เคยทำบุญร้อยวันลูกยัง
ไม่เคยไม่มีตังค์ทำลูกบอกลูกว่าถ้าแม่ได้เงินแม่จะทำบุญตามลูกนะ
ไม่เคยอยากทำ ยังไม่มี
อืม
แต่ยังไม่ได้แม่ก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนทำบุญให้ลูกอย่างเงี้ย
ตอนนี้ถือว่ามีการจุดประกายและ2,000 บาทดีใจมีพูดได้จะฝากบอกถึงลูกยังไงบ้าง
ผิงอาจารย์ก็มาช่วยบุญลูกแล้วนะและอัยการ
ท่านอัยการก็มาช่วยทำบุญลูกแล้วเดี๋ยวพ่อก็จะได้ทำบุญ100 วันให้ลูกแล้วลูก
ท่านอัยการก็มาช่วยลูก 1,000 เดี๋ยวแม่จะเอาไปทำบุญให้ลูกนะ เขาก็ชอบให้แม่ทำบุญอย่างนี้แหละ อย่างแม่พูดว่าอย่างนั้นแหละคน ดีๆอย่างนี้จะเอาของ เขาไปทำไมอย่างนี้
แล้วผมก็ทราบว่าคปภ.ก็มีอำนาจแต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีการบังคับนะที่จะให้บริษัทประกันนี้จ่ายให้
อืมอืมอืม
แต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องสภาพของทางกฎหมายแล้วภาระหน้าที่ของบริษัทประกันควรจะเยียวยาดูแลเช่นเหมือนสภาพที่เวลาเขาจะขายประกันใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ประกันของรถเบนซ์คันนี้ต้องจ่ายบริษัทหลายตังค์นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นน่าจะประมาณ 40,000 ถึง 60,000 อยู่เรทประมาณเนี้ยเบี้ย
อืมอืมต่อปีฮะ
ใช่เพราะนั้นวงเงินมันถึงได้ถึง2 ล้านบาทไง
อืมอืมอืม
เราก็คิดว่าเงินจำนวนนี้น่าจะไปเยียวยาสภาพจิตใจและสภาพฐานะของทางฝ่ายผู้เสียหายก็ได้ฝ่ายพ่อแม่ก็ได้ไง
อืม อืม
ซึ่งในเบื้องต้นเราก็ได้ดูแลเขาจะเป็นที่พอใจแหละในส่วนของใช้เงินส่วนตัวนะฮะจนเขาก็ไม่ได้ติดใจแล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้ประพฤติทั้งหมด
อืมอืม
พ่อแม่เนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะหรือแม้แต่ตัวคนขับเองก็ตามทั้งสองฝ่ายต่างได้รับผลกระทบทางจิตใจ
อืม
พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งตัวแม่ของคนตายแล้วก็ตัวคนขับรถเบนซ์เนี่ยจะร้องไห้ตลอด นะฮะร้องไห้ตลอดแล้วปัจจุบันทางฝ่ายคนขับรถเบนซ์เองก็ทำบุญอุทิศให้กับน้องเขาอยู่ตลอดนะฮะ
อืม อืม
ภาพที่ได้จากกู้ภัยมันเป็นเสื้อคลุมสีดำเป็นแจ็คเก็ตสีดำ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับรถจักรยานยนต์ที่วิ่งผ่านไปก่อนหน้าว่ามาในทิศทางเดียวกัน
ลักษณะโดยที่เราคิดมาคือเหมือนกับแฟนของท่านทนายเนี่ยชนท้ายน้อง
ชนท้ายครับ
รู้สึกของท่านทนายเองเนี่ยก็คือ มอเตอร์ไซค์ของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ออกจากซอย
อันนี้ผมเนี่ยด้วยความเป็นนักกฎหมายเราจะไม่ได้ฟังแล้วก็คิดเองอนุมานเองนะผมต้องพิจารณาจากหลักฐาน
ฮะ
ซึ่งพอพนักงานสอบสวนเขาเห็นอย่างนี้หลักฐานของรถ เอาใครมาดูแม้แต่ตัวผมเองก็ดูว่ามันเป็นรถจักรยานยนต์คันของน้องเขาที่เป็นยี่ห้อคลิกเนี่ยรูปทรงมันจะเห็นแปลกจากรถ รุ่นอื่นนะไอ้รถคลิกเนี่ย
ฮะ ฮะ
เราก็เห็นแล้วจังหวะกับช่วงเวลาที่มีการเฉี่ยวชนเนี่ยมันได้ช่วงเวลานั้นที่มันผ่านกล้องไปเนี่ยนะ